นี้พี่แจ็คนะครับ พี่แจ็คจากแคนาดานะครับ เป็นอาสาสมัครนะครับ ก็มาเที่ยวกับเราด้วย อันนี้พี่แจ็คพี่แจ็คกำลังทำอะไรครับผม
ทำกาแฟนมครับ
กาแฟนมใช่ไหมครับผม
ครับผม
ผมขอกินด้วยนะ
ครับผม
ตั้งชายหนุ่มหล่อกำลังยืนเก๊ะนะฮะ
ตั้งตั้งโชตูด
โชตุ หาอาหารก็พร้อมแล้ว นี่ก็เป็นอาหารเช้านะครับ
ไปออกกำลังกาย
โหทั้งเตะบอลทั้ง
นั่นแหละใช่
ปั่นจักรยาน
ปั่นจักรยานที่พอผม
ไม่ได้ออกมาเป็นเดือนแล้วก่อนไปจีนอาทิตย์หนึ่งแล้วออกมาทีหนึ่ง
อาหารเช้าวันนี้ก็จะมี
ท่านไม่เป็นไรท่านอยากน้ำหนักอยากได้
ผัดกะเพรา ไก่ยอทอด
น้ำหนักลดลงไปจีนอีก
ผัดไข่คลุกแหนม
ไปคลินิก
อันนี้อะไรสาลี่
ไปดูดไขมัน
แล้วลงไปจีนประเทศจีนอีก
นะ
ไม่ไม่ได้ดูดกินอะไรไม่ได้ อ๋อ
คุยเฮฮาไปนะครับ
ต้องไปนอนโรงพยาบาล
วันที่เวลานอนเอ่อแจกนอนในวัดสองเดือนน้ำหนักลดลง
แล้วเลย
กินวันละสองครั้งก็โอเค
ถ้าอยากน้ำหนักลดจริงต้องไปจีนหนึ่งกินนะกินกินไม่ค่อยลงสองไม่มีตังค์เพราะใช้ตังค์เยอะกลับมาไม่มีตังค์
ทำไมกินไม่ลง
มันมันเลี่ยน
รสชาติมันแปลก